ที่สวยที่สุดในรอบ 3-4 เดือนที่ผ่านมา
ต่อท้ายครับโอเว่น
ขบวนมาเรื่อยๆเลยจ้าขบวนมาเรื่อยๆเลยครับ
กล้องนิ่งๆนะครับเจวิยังออกไม่หมดครับยังอยู่3กับ4ยังไม่มา
ขอโทษครับ
ออกมาหมดแล้วแจ้งด้วยนะครับ ไปไปเจวิมาแล้ว